สวัสดีค่ะทุกคน มาทำความรู้จักกับโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนสุรานารีวิทยากันค่ะ โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ หรือโครงการ SMTE ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีความเก่งในด้านวิชาการ อย่างเต็มศักยภาพเป็นรายบุคคล และพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และภูมิใจในความเป็นไทยค่ะ ทางโครงการจัดการศึกษาแบบบูรณาการความรู้ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี โดยมีการจัดการเรียนการสอนเพิ่มเติมทั้งรายวิชาชีววิทยา เคมี ฟิสิกส์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และภาษาอังกฤษ พร้อมกับการจัดกิจกรรมพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ และมีประสบการณ์ในการลงมือทำ ลงมือทดลอง และยังมีกิจกรรมสานสัมพันธ์ในโครงการ เพื่อให้นักเรียนสนิทกันได้เร็วยิ่งขึ้น ทางโครงการมีการนำตัวแทนนักเรียนไปแข่งขันในรายการต่างๆ เพื่อสะสมผลงานอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จากโครงการ Witty Junior กันนะคะ สวัสดีค่ะม.1 หลังจากรู้จักกับเพื่อนๆ มา 1 ปีแล้วเนี่ย สนิทกันไหมคะ ห้องเรียนเป็นยังไงบ้าง
เริ่มเข้ากันได้แล้วค่ะ เพราะว่าโครงการมีกิจกรรมให้ทำด้วยกันมากมายค่ะ และเริ่มต้นด้วยกิจกรรมปฐมนิเทศนะคะทำให้ได้รู้จักเพื่อนๆและพี่ๆมากขึ้นค่ะ และโครงการเรายังมีกิจกรรมเยอะมากทำให้ได้สนิทสนมกันมากขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วเราล่ะคะ
กิจกรรมของโครงการเยอะมากจริงๆค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าจะไม่มีเพื่อน แล้วก็การเรียนการแข่งขันเนี่ยไม่ต้องกังวลไปเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆในห้องคอยช่วยเหลือกันตลอดค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ งั้นเราไปต่อกันที่ม.2 เลยนะคะ สวัสดีค่ะม.2 หลังจากเข้ามาอยู่ในโครงการนี้แล้วเนี่ยรู้สึกประทับใจอะไรบ้างคะ บอกเล่าความรู้สึกหน่อยค่ะ
ค่ะ ประทับใจที่นอกจากการเรียนรู้อย่างเต็มที่ในห้องเรียนแล้ว โครงการยังมีการพัฒนาการเรียนรู้ในภาคปฏิบัติก็คือการทำแลบค่ะ
ใจตรงกันเลยค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีค่ายต่างๆ ที่ได้ร่วมสนุกกับเพื่อนๆอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นค่ายดาราศาสตร์หรือค่ายสิ่งแวดล้อมเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ งั้นเราไปต่อกันที่พี่ม.3 กันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะม.3 ม.3 เนี่ยมีความเครียดความกดดันเยอะไหมคะ
แน่นอนว่าก็ต้องมีเครียดบ้างอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าโครงการเราเนี่ยเรียนถึง6โมงเย็นเลย แล้วม.3 ก็ต้องเตรียมตัวสอบเข้าม.4 ด้วย แต่ว่าไม่ต้องกังวลว่าจะเตรียมตัวได้ไม่เต็มที่นะคะ เพราะว่าในช่วงม.3 เทอม2เนี่ยทางโครงการก็จะมีการลดการเรียนตอนเย็นลงทำให้เรามีเวลาเตรียมตัวมากขึ้นค่ะ
แล้วพี่ๆมีอะไรอยากจะบอกกับน้องๆที่จะเข้ามาใหม่ไหมคะ
น้องๆที่เข้ามาไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเราก็จะมีเพื่อนๆคอยช่วยเหลือแล้วก็ให้กำลังใจกันค่ะ แล้วก็มีคุณครูคอยให้คำปรึกษาอยู่ด้วยค่ะ
การศึกษาเป็นเรื่องสำคัญ การเลือกเรียนในโครงการที่เหมาะสมกับความสามารถ และความชื่นชอบของเรา ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ SMTE ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการที่พวกเราไว้ใจ
มาเป็นครอบครัววิตตี้จูเนียร์ด้วยกันนะคะบ๊ายบาย
ตีจูเนียร์ด้วยกันนะคะ